บูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของประชาชนชาวไทย ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงกระทำวิสุทธิอุโบสถ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา รายการคนหลังข่าวพาคุณผู้ชมมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มต้นใกล้ๆในกรุงเทพมหานคร ที่นี่คือวัดอินทารามวรวิหาร หรือวัดบางยี่เรือ แขวงบางยี่เรือเขตธนบุรี หลายคนมาที่นี่จะรู้จักดีว่าเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี และส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาเที่ยวชม สักการะขอพร พระรูปทรงม้าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขอพรหลวงพ่อดำในพระวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมถึงชื่นชมและสักการะพระแท่นบรรทม พระอาสนะที่ประทับทรงศีล ถัดมาด้านในจะมีพระพุทธชินวร เป็นพระประธานในพระอุโบสถ องค์ใหญ่